ผมมีสามประเด็นนะครับ เข้าเรื่องนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยคือ รายงานเนี่ยสะท้อนเรื่องการรับมือสถานการณ์ ของครอบครัวในวิกฤตโควิดนะครับ สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือเห็นสถานการณ์นะครับ ซึ่งผมก็เข้าใจว่ารายงานไม่กี่สิบหน้าเนี่ยมันอาจจะเขียนไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ตามที่พี่พี่เจหรือพี่จเด็ดพูดนะครับ แต่มันก็จะเห็นโครงโครงที่จะเป็นเรื่องของวิกฤตอยู่นะครับแต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันมันขาดหายคือการวิเคราะห์ นะครับ การวิเคราะห์ต้นทุนนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยวิกฤตโควิดเนี่ยมันเป็น บททดสอบ ของครอบครัวไทยนะฮะคือ ไอ้วิกฤตของไทยเราเนี่ยมันจะมีมาแบบเป็นระลอกระลอกต่อเนื่องนะครับ โควิดอาจจะเป็นระลอกหนึ่ง ซึ่งใหญ่หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ อาจจะมีระลอกใหญ่กว่านี้อีกในอนาคตก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นบททดสอบต้นทุนนะฮะ อันแรกผมคิดว่าต้นทุนสังคมเนี่ยมันชัดมากเลยครับว่าต้นทุนในทางสังคมเราเนี่ย มันรับมือไหวไหมนะครับ เริ่มต้นจากต้นทุนชีวิตอย่างที่คุณหมอเดลพูดนะครับ ของแต่ละบุคคลนะฮะ ผมเข้าใจว่าถ้าเราวิเคราะห์ดีๆนะครับ ต้นทุนชีวิตของแต่ละบุคคลเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ได้นะครับว่า ใครที่รอดใครที่ไม่รอด ใครที่ใช้เป็นโอกาสใครที่ทำให้มันตกต่ำเป็นวิกฤตนะครับผมคิดว่าถ้าถ้าเราเห็นการวิเคราะห์ให้ชัดเนี่ยเราจะออกแบบต่อได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือนอกจากต้นทุนชีวิตที่ผมคิดว่ามันไม่เหมือนกันไม่เท่ากันแบบที่พี่จเด็ดว่าเนี่ย มันเห็นไปถึงต้นทุนของครอบครัวไทยด้วย นะครับในต้นทุนครอบครัวไทยเนี่ยผมคิดว่าไอ้กระบวนการ support ของความเป็นครอบครัวของของปัญหาเนี่ย เมื่อคนในบ้านออกไปถูกกระทำจากวิกฤตเนี่ยเมื่อเขาเข้าสู่บ้านเนี่ย ต้นทุนของครอบครัวเนี่ยมัน support หรือ กระทำซ้ำ หรืออย่างไรอันนี้ผมคิดว่ามันมันมันไม่เห็นนะครับที่สำคัญคือต้นทุนของชุมชนคือครั้งนี้เราอาจจะเห็นต้นทุนชุมชนเยอะนะครับว่าชุมชนออกมาทำไป เอช ไอ ซี ไอ แล้วก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วชุมชนอาจจะมีบททดสอบอะไรที่มากกว่านี้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ที่สำคัญผมว่าเห็นชัดๆเลยคือต้นทุนของรัฐนะรัฐไทยนี่แหละครับว่า รัฐไทยเนี่ยเวลาเจอวิกฤตเนี่ยเขาสามารถจัดการปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับคือการวิเคราะห์ต้นทุนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น โอกาสเมื่อเกิดวิกฤตนะครับว่าเราสามารถจะวิเคราะห์ว่าเรามีต้นทุนมากน้อยแค่ไหนและอะไรที่เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้อง เพิ่ม นะครับหรือพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า ตอนนี้เนี่ย เมื่อสัก สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมลงพื้นที่ไปที่ภาคเหนือนะครับ มีหนุ่มสาวอย่างที่พี่เจหรือพี่พี่เจเดชพูดเลยครับหลายคนเลยครับกลับไปอยู่ที่ชุมชน แล้วสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยเป็นมุมบวกนะครับ คือคือเขาคือณวันนี้เนี่ยมันผ่านโควิดมาในช่วงของการรายงานคือปีหกห้านะครับปีนี้ปีหกหกกลางปีละ เอ่อณขนาดนี้เขาบอกเลยครับว่าเขาเนี่ยไม่กลับมาอีกแล้ว ไม่กลับเข้าสู่เมืองนะครับ เอ่อเขาจะใช้โอกาสที่เขาเข้ามาสู่เมืองคือการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเป็นเซลล์การทำตลาดการเป็นลูกจ้างบริการทั้งหลายเนี่ยไปใช้โอกาสนี้ในการทำงานในพื้นที่ชุมชนในเกษตรอินทรีย์ของเขาในพื้นที่ที่เขาทำผลิตภัณฑ์ของครัวเรือนของเขานะครับผมว่าพวกนี้มันไม่มีการวิเคราะห์โอกาส นะครับถ้าเราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อคนมีการอพยพย้ายถิ่น พี่เจเด็กบอกว่าสองล้านเนี่ยกลับเข้าสู่ภูมิลำเนาเดิมเนี่ย ครอบครัวไทยถ้าเข้มแข็งคือครอบครัวในชนบทเข้มแข็งเนี่ย คือมันจะรองรับคนได้จำนวนมหาศาลจริงๆในยุคปี สี่สิบ ที่เราเจอวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยก็มีหลายครอบครัวเนี่ยกลับ กลับเข้าสู่ชนบทนะครับวิกฤตโควิดก็มีอีกหลายจำนวนมากเลยที่กลับเข้าสู่ ชุมชนของเขาเข้าสู่ท้องถิ่นของเขานะครับ ถ้าครอบครัวในชนบทเข้มแข็งพอเนี่ย จะรองรับจำนวนคนที่กลับเข้าสู่ชุมชนหรือท้องถิ่นของเขาและไปทำให้พื้นที่ของเขาเข้มแข็งขึ้นผมมองว่าไอ้การวิเคราะห์ทางออกแบบนี้มันมันควรจะเติมเต็มว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนมันจะเป็นลบอย่างที่พี่เจตตั้งข้อสงสัยไหมว่าไปแย่ง ที่ทำกินหรือว่าไปแย่งทรัพยากรหรือไปหนุนเสริมถ้าหนุนเสริมเขาทำยังไงอะไรเงี้ยนะครับถ้าเราเห็นภาพพวกนี้ เอาภาพปีหกห้านี้ก็ได้หกหกนี้ก็ได้นะครับถ้าทำเพิ่มนะครับคือเพิ่มภาพที่เป็นโอกาสของวิกฤตนะครับ มันจะทำให้เราเห็นว่าเราจะต้องเติมเต็มอะไรนะครับ ประเด็นเนี้ยผมเห็นว่าถ้าเรา มาดูว่าไอ้ผลกระทบโควิดเนี่ยจริงๆแล้วผมทำงานเรื่องครอบครัวนะแล้วเป็นครอบครัวครอบครัวนะฮะคือ วิกฤตโควิดเนี่ยมันต้องมาดูว่ามันไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องความเข้มแข็งของครอบครัวมากน้อยแค่ไหน เออคงเออทางทางมหิดลทางสถาบันวิจัยอาจารย์ชื่นก็คงเข้าใจเรื่องนี้อาจารย์ชายก็คงเข้าใจเรื่องนี้ครับพอวิกฤตโควิดปุ๊บเนี่ยตัวรายงานมันเขียนว่ากระทบแต่ว่ามันไม่ไปกระทบต่อโครงสร้างของความเป็นครอบครัวเช่นสัมพันธภาพก็เป็นยังไงดีขึ้นเร็วลงนะครับ เอ่อเรื่องการเลี้ยงดูตอนนี้ก็บอกว่าเด็กเอ่อ เกิดแล้วเราไม่ได้เข้าไปเยี่ยมดูเด็กคลอดอะไรอย่างนี้นะหรือคนเสียชีวิตในบ้านเราไม่สามารถไปเผาได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไอ้การเลี้ยงดูการดูแลกันในครอบครัวเนี่ยมันมันดีขึ้นหรือเร็วลงนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของเศรษฐกิจครัวเรือนตอนนี้หนี้สินเราเพิ่มขึ้นเนี่ยจากวิกฤตโควิดเนี่ยในรายบุคคลเนี่ยมันกระทบต่อความเป็นครัวเรือนไหมอะไรอย่างนี้นะครับคือถ้ามันมีการวิเคราะห์ไปถึงโครงสร้างของความเป็นครอบครัวเนี่ยมันจะดีกว่านี้นะครับ ประเด็นที่สองครับผมพูดถึงต่อเนื่องมาถึงการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของครอบครัวไทย คือคือผมเรียนเรื่องประชากรมาเนี่ยผมเข้าใจว่าเวลามันมีการย้ายถิ่นเนี่ยตั้งแต่สมัย การสร้างเมืองของกรุงเทพเมืองใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยมันมีการอพยพย้ายถิ่นเนาะและการย้ายถิ่นเนี่ยมันกระทบต่อความเป็นครอบครัวแน่ๆนะครับครอบครัวที่จะต้องย้ายถิ่นต่างคนต่างอยู่บางคนพ่อแม่ลูกไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับแต่ครั้งนี้มันเป็นการอพยพอีกครั้งหนึ่งของคนในสังคมไทยนะครับ แล้วผมอยากรู้ว่าโครงสร้างครอบครัวไทยตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับมันมีครอบครัวขยายเพิ่มขึ้นครอบครัวเดี่ยวเพิ่มขึ้นครอบครัวที่มีความหลากหลายเพิ่มขึ้นแล้วสถานการณ์ณวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการยอมรับของสังคมในสถานะของครอบครัวที่มันไม่เหมือนเดิมอะครับ คือเดี๋ยวนี้เราครอบครัว แอล จี บี ที เราก็ยอมรับได้ ครอบครัวที่แบบประเภทที่อยากจะเอ่อ เลี้ยงดูลูกตามลำพังเป็นครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวเราก็ยอมรับได้นะครับคือสังคมมันยอมรับของโครงสร้างครอบครัวที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเมื่อมันมีการหมุนเปลี่ยนประชากรพวกนี้ผมก็อยากรู้ไอ้โครงสร้างครอบครัวไทยตอนนี้มันเป็นยังไง สุดท้ายเลยผมเห็นด้วยกับพี่จเด็ดนะครับ เรื่องของสวัสดิการครอบครัวไทย คือคือครั้งนี้ผมคิดว่าถ้าเราวิเคราะห์ไปถึงว่า ในครอบครัวเราเนี่ยถ้าเรามีวิเคราะห์ต้นทุนที่ดีแล้วนะครับว่าต้นทุนชีวิตต้นทุนครอบครัวเป็นยังไงเนี่ยโครงสร้างเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนี่ยสิ่งที่ต้องนำเสนอคือรัฐไทยควรทำอะไรเรื่องสวัสดิการครอบครัว คือสวัสดิการครอบครัวเนี่ยผมมองเป็นสองประเด็นคือสวัสดิการทั่วไปนะครับซึ่งทุกครอบครัวพึงได้รับ เช่นเรื่องการเรียนรู้ของเด็กอย่างเงี้ยต้องได้รับการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยต้องได้รับนะครับเรื่องเกี่ยวกับการมีโอกาสทางเศรษฐกิจความมั่นคงทางรายได้พวกนี้ต้องต้องได้รับนะไอ้พวกนี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่รัฐไทยควรทำเพราะอะไรครับเราบอกว่าเวลาคนมีปัญหาเราบอกว่าครอบครัวเป็นพื้นที่สุดท้ายที่จะ ดูแลแต่ถ้าคุณไม่มีสวัสดิการเอื้อให้เขาดูแลคนในครอบครัวเขาได้เนี่ย แล้วคุณจะทำไปเพื่ออะไรนะครับคุณจะทำเพื่อปัจเจกเหรอนะครับในเมื่อครอบครัวเป็นพื้นที่สุดท้ายของเขานะครับฉะนั้นเนี่ยสวัสดิการครอบครัวทั่วไปเนี่ยควรจะส่งเสริมอย่างยิ่งนะฮะแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือควรจะมีสวัสดิการครอบครัวประเภทเจาะจงนะ คือณสถานการณ์โควิดเนี่ยเราเจอวิกฤตเยอะแยะเลยในกลุ่มเป้าหมายต่างๆที่พี่เจเดชพูดนะฮะ กลุ่มที่มีแต่ผู้สูงอายุกลุ่มที่เป็นเด็กอ่อนกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยกลุ่มที่เป็นคนพิการกลุ่มที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์อะไรทั้งหลายเนี่ย คือคือเขามีความเฉพาะของประเด็นครอบครัวเขานะฮะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีสวัสดิการเฉพาะเจาะจงให้เขาเข้าถึงระบบบริการนะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะออกแบบคือตัดเสื้อให้ตรงกับพวกเขาด้วย การมีระบบ social worker ที่เป็น Family เนี่ยที่เจาะจงไปถึงตัวแต่ละครัวเรือนแต่ละชุมชนอย่างเงี้ยคือคืออะไรพวกนี้ครับคือสิ่งที่เราควรจะ ใช้โอกาสของวิกฤตครั้งนี้เพื่อจะชี้นำสังคมว่าครอบครัวไทยเนี่ยมันต้องรับการส่งเสริมได้รับสวัสดิการที่แข็งแรง พร้อมที่จะ รองรับหรือ รอรับด้วยกันรอรับวิกฤตลูกใหม่ที่อาจจะเล็กหรือใหญ่กว่านะครับนะครับขอบคุณมากครับ